พวงมาลัยเก็บไว้ให้นายกอภิสิทธิ์ดีกว่า คือเวลาผมไปปราศัยกับท่านอภิสิทธิ์นะครับผมจะตกลงกับท่านผู้ฟังว่า พวงมาลัยเนี่ยให้มอบให้ผมได้แต่เวลา ท่านอภิสิทธิ์พูดเนี่ยนะครับมันจะทำให้เสียจังหวะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยจะไปวางระเบียบใหม่ว่า ต่อไปนี้ถ้าท่านอภิสิทธิ์มาพูดเนี่ย มาลัยให้ท่านอภิสิทธิ์ รับไปแต่ถ้าจะหอมแก้มให้หอมแก้มผมแทน ปรากฏว่าหลังจากนั้นท่านอภิสิทธิ์ไม่ชวนผมอีกเลย พี่น้องชาวเมืองกาญที่เคารพครับ เมืองกาญนี่เป็นเมืองบ้านเกิดของสมเด็จพระสังฆราช ซึ่งเราเคารพนับถือเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องจังหวัดกาญจนบุรีมากันอย่างมากมาย แม้ว่าตอนนี้เพิ่งเริ่มต้นการปราศัย เวทียังไม่แน่น ท่านที่มาก่อนถือว่าได้รับเกียรติอย่างสูงนั่งหน้า เพราะฉะนั้นกรุณาปรบมือเชิญให้คนที่ยังยืนเข้ามานั่งหน่อยครับ คนที่ยืนถ้าไม่เข้ามาก็ถือว่าใจดำเกินไปละ <laughs> ผมกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่าผมมาท่าม่วง คราวนี้นี่เพราะสสแมน บอกว่าถ้าพี่อาคมว่างนี่ ให้มา ล่วงหน้าเลยให้มาพูดจาปราศัยกับคนเมืองกาญ เมื่อคืนก็เลยมาล่วงหน้า ไปนอนบ้านกำนันเสีย ไปนอนบ้านสสแหลมสสแหลมนี่ก็เปลี่ยนชื่อเป็นสส ธรรมวิทย์โพธิพิพิธ แล้ววันนี้กลางวันก็ไม่รู้จะไปไหน ไปกินข้าวที่บ้านซ้อเจนสสศรีสมร แล้วเมื่อกี้มานี่นะครับสสกำนันบอยบอกว่า ดีใจมากที่พี่อาคมมาเยี่ยมเมืองกาญอีกรอบหนึ่งแม้ว่าท่านไม่ได้เป็นสส แต่ท่านก็ยังระลึกถึงพี่น้องชาวกาญจนบุรีเสมอ ท่านบอกว่าแม้กระทั่งหลังคาในวันนี้นี่ท่านก็ใช้การสนับสนุนในฐานะที่เป็นสสให้โรงเรียนแห่งนี้มัธยมแห่งนี้ได้สร้างหลังคาเพื่อให้พี่น้องได้นั่งฟังปราศัยอย่างสะดวกสบายพี่น้องปรบมือให้กับกำนันบอยหน่อยครับ ผมก็จะได้ดื่มน้ำไง พี่น้องที่เคารพครับผมชื่ออาคม ซึ่งแปลว่าเวทมนต์คาถา มาจากจังหวัดกระบี่ สองพัน กิโล เพื่อจะมาพบกับพี่น้องและพบกับคนไทยทั่วโลก เพราะวันนี้มีการถ่ายทอดสดทีวีดาวเทียมทั่วโลก พี่น้องก็จะอยู่ในบรรยากาศในบรรยากาศของการถ่ายทอดอาจจะมีญาติพี่น้องที่อยู่ใน ในประเทศหรือมีญาติพี่น้องอยู่ในมุมไหนของโลกก็จะได้เห็นพี่น้องนั่งอยู่ใน หอประชุมแห่งนี้ ผมกราบเรียนอย่างนี้ว่าพรรคประชาธิปัตย์ ผ่าความจริงมา ยี่สิบ กว่าครั้ง เราก็ตระเวนไปทั่วประเทศไทย เราต้องการไปพูดความจริงให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบเรื่องของการบ้านการเมือง สิ่งแรกที่เราต้องบอกพี่น้องก่อนนะครับว่า เราไม่มีความประสงค์จะมาไล่รัฐบาล เวทีนี้ไม่ใช่เวทีไล่รัฐบาล เวทีนี้เป็นเวทีให้ความจริงกับประชาชนเขาจะไล่รัฐบาลพรุ่งนี้ พรุ่งนี้คือเวทีไล่รัฐบาล ที่สนามม้านะสนามม้าราชธินามัยอ่ะถ้าใครไม่พอใจรัฐบาลอยากจะไปร่วมในการไล่รัฐบาลเชิญที่สนามม้าพรุ่งนี้ ที่ปรบมือนี่แสดงว่าพรุ่งนี้จะไปใช่ไหม เขาต้องการคนสองหมื่น เขาต้องการคนสองหมื่น ถ้าคนสองหมื่นนั่งเต็มสนามม้า แสดงว่ามีคนไทยจำนวนหนึ่งส่งตัวแทนมาสองหมื่น แล้วเขาก็จะจัดอีกครั้งหนึ่งให้ได้หนึ่งล้านคน พอได้หนึ่งล้านคน เขาจะเดินไปที่หน้าทำเนียบรัฐบาลและบอกให้ท่านนายกยิ่งลักษณ์ลาออก นี่เป็นวิธีทางนี่ถ้าเห็นด้วยปรบมือเลยครับ แต่ไม่ใช่เวทีของประชาธิปัตย์ เรามีสภา เรามีเวทีเล่นเหมือนที่คุณสาธิตปิตุเดชะบอก สาธิตก็บอกนะครับไม่ใช่ปิตุเดชะ สาธิตณจังหวัดระยองเนี่ยนะครับบอกกับพี่น้องว่า เรามีสภาที่จะขับไล่รัฐบาลอยู่แล้วคือไม่ไว้วางใจซึ่งท่านบอกว่าให้เตรียมตัวให้ดีเราก็ไปหาข้อมูลมา เพราะฉะนั้น พี่น้องชาวเมืองกาญเริ่มทยอยเข้ามามากแล้วผมอยากจะกราบเรียนกับพี่น้องว่า บ้านเมืองของเรามันมีเวรมีกรรมมีอาเพศ ผมใช้อย่างนี้เลยนะครับ ผมใช้คำว่าบ้านเมืองเรานี่มันมีอาเพศมีเวรมีกรรม เลือกตั้งเสร็จเราคิดว่าบ้านเมืองจะสงบ นายกรัฐมนตรีหรือรัฐบาลจะได้ตั้งหน้าตั้งตาบริหารประเทศไปได้ ในช่วงที่ประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาล พี่น้องเห็นไหมครับนายอภิสิทธิ์ไปไหนไม่ได้เลย ไปไหนก็เจอแต่เสื้อแดงไปไหนก็เจอแต่เสื้อแดงทำงานยากมาก จนในที่สุดเขาเอากองกำลังเสื้อดำ พร้อมด้วยคนเสื้อแดงมาขับไล่ รัฐบาลต้องออกไปกระชับพื้นที่และก็มีคนบาดเจ็บและล้มตายและส่วนหนึ่งบาดเจ็บและล้มตายสาธิตบอกแล้วว่ามาจากกองกำลังของคนเสื้อดำเข้าไปอยู่ในกลุ่มของคนเสื้อแดงและยิงทั้งประชาชนยิงทั้งทหารยิงทั้งตำรวจจนขณะนี้ ดี เอส ไอ ประกาศว่าถ้าใครชี้เบาะแสให้ได้ว่าคนเสื้อดำคนไหนทำร้ายเจ้าหน้าที่ทำร้ายประชาชนจะให้รางวัลหนึ่งล้านบาท ผมก็จะให้อีกหนึ่งล้านคือเอาหัวล้านไปให้ด้วย รวมกับธาริตเพ็งดิตกลายเป็นสองล้าน หนึ่งล้านบอกกับหัวล้านผม นี่คือความจริงที่เราจะต้องพิสูจน์ได้ได้ว่าชายชุดดำซึ่งขณะนี้ถูกจับดำเนินคดีไปหลายคนและศาลพิพากษาอยู่ในระหว่างกำลังพิพากษาคดี ท่านทั้งหลายครับทำไมผมจึงบอกว่า บ้านเมืองมีเวรมีกรรม เราได้รัฐมนตรีเราได้นายกรัฐมนตรีแกไม่รู้เรื่องเลย ท่านเห็นไหมพูดจาออกสื่อแต่ละครั้งนี่เขาถามอย่างนึงก็ตอบอย่าง แล้วเวลาพูดจาตามหลักมันต้องพูดกับสภา เพราะว่าเราปกครองในระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา แกเป็นรัฐบาลเราเป็นฝ่ายค้านแกต้องมีหน้าที่มาชี้แจงกับฝ่ายค้านในสภาเพราะฝ่ายค้านก็เป็นตัวแทนของประชาชน นายกรัฐมนตรีมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร นี่เขาเรียกว่าระบบคานอำนาจ รัฐบาลเป็นเสียงข้างมากมีหน้าที่จัดสรรงบประมาณและบริหารประเทศฝ่ายค้านเป็นเสียงข้างน้อยมีหน้าที่ควบคุมรัฐบาลถ้าเป็นเช่นนี้ประเทศไทยก็จะเดินหน้าระบอบประชาธิปไตยแต่นายกคนนี้ไม่ไปสภาไม่เคารพสภาเมื่อไม่เคารพสภาก็คือไม่เคารพประชาชน เพราะว่านายกยิ่งลักษณ์เป็นนายกโนมินี เป็นนายกที่เป็นตัวแทนของทักษิณ ผมพูดอย่างนี้พี่น้องอาจจะคิดว่าผมไปกล่าวหาเขาหรือเปล่า พี่น้องจำได้ใช่ไหมครับตอนหาเสียงเขาบอกว่า ทักษิณคิด เพื่อไทยทำ เห็นไหมเขายอมรับเลย ทักษิณคิดเพื่อไทยทำเอาทักษิณซึ่งเป็น ผู้ร้ายหนีคดีนะครับอยู่เมืองนอกมามาขายให้คนนี่หลงหลงไหลแล้วเลือกบอกว่าทักษิณคิดเพื่อไทยทำ พอเลือกตั้งเสร็จพี่น้องก็เลือกกันไป เลือกกันไปเลือกกันมาปรากฏว่านางสาวยิ่งลักษณ์ ซึ่งแต่งงานแล้วนะครับแต่ว่ายังใช้นางสาวอยู่นะ จูงลูกอยู่ประจำเลยเพราะฉะนั้นนางสาวยิ่งลักษณ์แกถือว่ากฎหมายอนุญาตให้ใช้นางสาวได้ แกก็เลยใช้นางสาวแต่ที่จริงแกมีลูกแล้วนะ หลายคนมาถามผมว่า คุณอาคมคุณอาคมนายกแกมีลูกหรือเปล่าผมบอกมีแกโชว์ออกทีวีเรื่อยแต่แกอยากจะเป็นนางสาว เพราะฉะนั้นนางสาวยิ่งลักษณ์จึงเป็นตัวแทนของทักษิณโดยแท้ ทักษิณคิดเพื่อไทยทำ พอยิ่งลักษณ์เป็นนายกกลายเป็นทักษิณสั่ง ยิ่งลักษณ์ทำดูดิ ท่านเห็นด้วยไหมถ้าเห็นด้วยปรบมือหน่อยครับพี่น้องครับ ทักษิณอยู่นอกประเทศสั่งให้นายกทำ ทักษิณสั่งยิ่งลักษณ์ทำในระบอบทักษิณในขณะนี้นะครับ เขาแทรกแซงได้หมด ในสภาเขามีเสียงข้างมาก ข้าราชการประจำ เขามีอำนาจแต่งตั้งโยกย้าย ข้าราชการบางคนก็กลัวนะครับไม่กล้าที่จะให้ความจริง ก็ยอม ยอมละทิ้งอุดมการณ์ เพื่อเอาตัวรอด แต่ว่าฝ่ายค้านไม่ยอมนะครับฝ่ายค้านถือว่าประชาชนมอบอำนาจไปแล้วก็สู้เต็มที่ เพราะฉะนั้นในสภาเวลานี้พี่น้องจะพึ่งพิงได้ก็เฉพาะฝ่ายค้าน สิ่งที่เขายังทำไม่ได้ครับรัฐบาลยิ่งลักษณ์ คือเขาไม่สามารถสั่งการศาลได้ อย่างอื่นก็สั่งได้หมดเงินก็มากก็สั่งราชการได้ก็สั่งผู้แทนของเขาได้ในสภาแต่เขาสั่งศาลไม่ได้ ถ้าวันใดศาลพิพากษาคดีเป็นประโยชน์กับเขาเขาก็จะบอกว่าศาลยุติธรรม ถ้าวันใดศาลพิพากษาคดีแล้วคนของเขาเดือดร้อนเขาจะบอกว่าเขาไม่เคารพศาล ถ้ามีโอกาสเขาจะเปลี่ยนแปลงศาล แล้วก็บอกว่าศาลสองมาตรฐาน เพราะฉะนั้นพี่น้องครับนี่คือแนวทางอย่างเดียว แนวทางเดียวที่ทักษิณสั่งให้ยิ่งลักษณ์ทำก็คือแก้รัฐธรรมนูญ เขาต้องการแก้รัฐธรรมนูญและลดอำนาจศาล ถ้าเขาสามารถแก้รัฐธรรมนูญได้และลดอำนาจศาลตามที่ทักษิณต้องการประเทศนี้อยู่ภายใต้อุ้งตีนของเขาเลย ไม่ใช่อยู่ในกำมือนะครับอยู่ภายใต้อุ้งตีนของเขาเลยเขาจะเหยียบย่ำยังไงก็ได้เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนชาวเมืองกาญพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศยอมไม่ยอม ยอมไม่ยอม ไม่ยอมเลยทำไม ก็ได้แต่ไม่ยอมไม่ยอมเพราะฉะนั้นเราไม่ยอมไม่มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อยกเว้นความผิดให้ทักษิณและมาลบล้างระบบศาลมาเปลี่ยนแปลงระบบศาลเพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องขออนุญาตมาฟ้องพี่น้องทั้งหลาย พี่น้องครับรัฐบาลยิ่งลักษณ์ทำในเรื่องที่ประชาชนไม่ต้องการ รัฐธรรมนูญฉบับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ คนไทยยินยอม ลงมติ ให้ใช้ประกาศเป็นรัฐธรรมนูญปกครองประเทศสิบห้าล้านคน คนสิบห้าล้านคน บอกว่ารัฐธรรมนูญนี้เหมาะสมให้ใช้ไปก่อน ท่านจึงเห็นไหมครับศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าถ้าคุณจะแก้ทั้งฉบับแก้ได้ไม่ได้ แก้ได้ไม่ได้ แม่แสดงว่าไม่ค่อยได้ดูทีวีแก้ได้ไม่ได้ ไม่ได้ศาลบอกไม่ได้แต่ถ้าจะแก้เป็นมาตราได้ไม่ได้ ได้แก้เป็นมาตราประชาธิปัตย์เคยแก้แล้วถ้าจะแก้เป็นมาตราก็มาบอกประชาชนว่าจะแก้มาตราไหนแก้เรื่องอะไรแต่ถ้าจะยกร่างใหม่ทั้งฉบับไม่ได้เพราะว่าถ้าจะแก้ได้ศาลบอกว่าต้องไปถามคนสิบห้าล้านคนซะก่อน รัฐธรรมนูญจึงค้างอยู่ในสภาเพราะฉะนั้นเราต้องมาบอกความจริงกับพี่น้องทั้งหลายว่านี่คือสิ่งเดียวที่ยิ่งลักษณ์ยังทำไม่ได้คือก้าวก่ายอำนาจศาล พี่น้องครับ นอกจากที่ผมจะฟ้องพี่น้องเรื่องแก้รัฐธรรมนูญแล้ว ผมนี่เป็นผู้แทนราษฎรมาสามสิบปีสิบสมัย นำเรื่องความเดือดร้อนไปบอกรัฐบาลหลายครั้ง รัฐบาลไม่สนใจเลย เมื่อเร็วๆนี้พี่น้องชาวการกาญจนบุรีก็ปลูกยาง พี่น้องกระบี่ก็ปลูกยางคนภาคอีสานก็ปลูกยางปลูกยางหกสิบหกจังหวัด พื้นที่ปลูกยางตอนนี้นะครับสิบห้าล้านไร่ คนเดือดร้อนเพราะสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะยางกิโลกรัมละสิบสี่ ร้อยสี่สิบบาท เฉลี่ยทั้งปีร้อยสี่สิบบาท บางครั้งขึ้นถึงร้อยแปดสิบบาทลงมาร้อยเจ็ดสิบ ร้อยหกสิบแต่ไม่เคยขายต่ำกว่าร้อยสี่สิบบาท พี่น้องประชาชนที่เป็นเกษตรกรผู้ปลูกยางก็ดีอกดีใจว่ารัฐบาลได้ช่วยเหลือพี่น้องชาวเกษตรกรผู้ปลูกยางพารา พอนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์มาเป็นไปมอบหมายให้ณัฐวุฒิใสยเกื้อ มันเป็นคนใต้จริงครับแต่ว่ามันถนัดในการเผาลูกยาง เห็นไหมเวลาชุมนุมเนี่ยลูกยางเต็มเลยไอ้ณัฐวุฒิบอกเผาไปเลยผมรับผิดชอบเองเผาไปเลยรับผิดชอบพ่อมึงไม่เห็นรับผิดชอบเลย แล้ววันนี้ให้มาดูแลเรื่องยางท่านเห็นไหมครับยางก็ตกต่ำต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทลงไปต่ำกว่าเก้าสิบบาทลงไปเจ็ดสิบบาทมันก็มาเสนอครม.เอาเงินมา หมื่นห้าพัน ล้าน หายวับไปกับตา หมื่นห้าพัน ล้านราคายางก็ไม่ขึ้นพี่น้องของเราปลูกยาง คนเมืองกาญจนบุรีปลูกยางไหมครับถ้าปลูกยางปรบมือหน่อยครับพี่น้อง นอกจากปรบมือแล้วพี่น้องต้องลงโทษไอ้ณัฐวุฒิมันด้วยแต่ว่าเที่ยวนี้ปรับครม.มันไม่หลุดนะไอ้ตูหลุดมันยังอยู่นะ แสดงว่ายางเหนียวดีว่ายางมันเหนียวดี ไอ้นี่มันต้องกินยางแน่เพราะว่ามันเหนียวดีนะ เพราะฉะนั้นผมพาสสไปสี่ห้าสิบคนถามสาธิตดู เพื่อจะไปบอกกับนายกยิ่งลักษณ์ว่าให้ส่งคนมือดีมาหน่อยมาแก้ปัญหายางพี่น้องเดือดร้อน แจ้งล่วงหน้าว่าผมจะพาสสไปสามสี่สิบคนเอารถตู้สภาไปสี่คันใส่สูทผูกเนคไทติดบัตรเรียบร้อย ลงประตูทำเนียบนักข่าวมาถ่ายกันปั๊บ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  มีเจ้าหน้าที่รปภมาถามว่าจะมาพบใครผมบอกว่ามาพบยิ่งลักษณ์นายกนั่นแหละเพราะว่าเป็นหัวหน้าสูงสุดของรัฐบาล มันก็วอไปเลย บอกว่าสสอาคมพาสสที่ปลูกยางพารามาสี่สิบคนท่านจะให้พบไหม มันสั่งผ่านวอเลยบอกว่าปิดประตูปิดประตูปิดประตูดูดิ เลยประตูกระจกมันปิดเลย ผมก็ไปยืนรออยู่หน้าประตูกระจกสิบห้านาที มันไม่มาพบ ผมไม่อยากจะเรียกมันเลยนะที่จริงเธอไม่มาพบ คือมันแค้นใจเขาต้องเรียกมันนะเพราะว่ามันไม่เขาไม่ให้พบจริงๆในที่สุดผมก็กลับมาสภาไม่ได้พบเลยมายื่นญัตติในสภา นี่คือเรื่องที่หนึ่งเรื่องยางพารา วันนี้ยางก็ยังไม่ถึงหนึ่งร้อยบาท เรื่องที่สองผมลงไปหาเสียงนายกอบจ ให้ชุมพลจุลไสยพี่ชายของสสชุมพลจุลไสยสมัครนายกอบจพี่น้องมาล้อมเต็มเลย เรื่องมะพร้าวไม่มีราคา ผมก็เช็คมาที่กระทรวงพาณิชย์ว่าทำไมมะพร้าวไม่มีราคาปรากฏว่ามันไปอนุมัติให้เอาน้ำมันมะพร้าวจากประเทศฟิลิปปินส์เข้ามาแทนมะพร้าวไทยห้าหมื่นตัน เอามะพร้าวมาเลยฟิลิปปินส์ แล้วคิดดูดิโคตรพ่อโคตรแม่แกอยู่ฟิลิปปินส์เหรอ คนไทยเคยขายมะพร้าวลูกถึงแปดบาท เหลือลูกละบาทห้าสิบเลยพอมันเอามะพร้าวจากประเทศฟิลิปปินส์ เมื่อก่อนเราขายมะพร้าวสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์ลูกละแปดบาทเก้าบาท พอรัฐบาลยิ่งลักษณ์ขายควบเลยขายคู่ละสามบาท ขายคู่ละสามบาทมะพร้าวนี่เขาขึ้นเองไม่ได้เขาต้องใช้ลิงขึ้น ลิงเอา ปีนมะพร้าวไปแล้วลูกมะพร้าวลงมาลิงคิดค่าขึ้นมะพร้าวคู่ละสี่บาท แล้วมาขายได้สามบาทเพราะฉะนั้นนายกยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรีที่ลิงก็ยังมืนน่ะ เพราะว่าเจ้าของลิงตกงานน่ะใครมันจะจ้างขึ้นน่ะ ค่าขึ้นมันสี่บาทขึ้นมาแล้วขายได้สามบาท ไม่กี่วันนี้ผมมาร้องเรียนเรื่องปาล์มน้ำมัน บ้านผมปลูกปาล์มน้ำมันประมาณสี่ล้านไร่ พี่น้องครับปาล์มน้ำมันที่เรามาบรรจุขวดขายนี่เราขายเป็นขวด ลิตรถึงสี่สิบสองบาท รัฐบาลอภิสิทธิ์เราเคยขายปาล์มได้ แปดบาท พอรัฐบาลยิ่งลักษณ์เหลือสามบาท ท่านเห็นไหมเหลือสามบาททำไมเหลือสามบาทเพราะกระทรวงพาณิชย์มันอนุมัติให้เอาน้ำมันปาล์มจากมาเลเซียมาเข้ามาในประเทศ สี่หมื่น ตัน เกษตรกรไทยมันไม่ดูมันดูเกษตรกรมาเลเซียนู่นกลัวมาเลเซียจะขายปาล์มได้ราคาถูกเลยเอาเข้ามา สี่หมื่น ตันเพราะฉะนั้นวันนี้บ้านเมืองมีเวรมีกรรมครับเพราะยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรีไม่ทำอะไรครับ ไปสมุย ไปเดินฉุยฉายครับ ไปเจอลิงครับสมุยนี่มันมีไอ้ไข่นุ้ยใช่ไหม โรงเรียนลิงอ่ะฝึกลิงขึ้นมะพร้าวเขาเรียกว่าไอ้ไข่นุ้ยไอ้ไข่นุ้ยตัวพ่อมันตายแล้วตอนนี้ลูกมันเรียกเขาเรียกว่าไข่เล็กยิ่งลักษณ์ไปจับมือกับไอ้ไข่เล็กดูดิ ไปจับมือกับไอ้ไข่เล็กเป็นนายกรัฐมนตรีแทนที่จะไปพูดเรื่องน้ำจะเกาะสมุยเรื่องสิ่งแวดล้อมในเกาะสมุยเพราะฉะนั้นพี่น้องที่เคารพครับเราเสียดายมากกับเวลาหนึ่งปีกว่าที่ยิ่งลักษณ์มาเป็นนายกรัฐมนตรีถ้าพี่น้องเห็นด้วยกับผมช่วยปรบมือดังๆด้วยครับพี่น้องครับ ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับปรบมือดังๆครับท่านอาคมเอ่งฉ้วนครับ
ค่ะท่านต่อไปเลยนะคะ